เราพบกับ ช่อง Phoenix Channel นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Mini แล้วก็เกม Mini เกม Mini ทหารจิ๋ว นี่ผมก็มาทดสอบความ ก็เล่นได้นานสักแค่ไหน แล้วเสียง เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยกันด้วยนะครับ What ทนดไม่ได้วะ ไปก็ได้ ว้าวว้าวว้าวอย่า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  อืม เนี่ย ถ้าเล่นกับเพื่อน น่าจะไม่โหดอ่ะ เออเออ จึ๊บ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  เออเออเออ โอ้กระตาย โอ้ยมหาเทพนายเรนเจอร์ มหาเทพเรนเจอร์ เนี่ยเป็นไง ไอ้ไอ้พวกเน็กเนี่ยกระจอก แต่ไอ้ตัวอันเนี้ยมันก็กระจอกอยู่ แต่ก็อย่าไปดูถูกเลย ปืนนี่รัวๆผมก็เล่นแบบเป็นภาคโปรนะครับ เออเออเออเตะเตะเตะ เราต้องการระเบิดไหม อาอาชิวะเป็นไง อ่ะ ตุ๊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  เนี่ยยังไม่ลงมาถึงพื้นดิน ไก่ย่างบางแสนความเสี่ยง โอ้ยเกือบ อือ นอน มันมันกากจังไอ้พวกเนี้ยมันกากจัง หน่อยตัวหัว มันกาก กากอะ ตัวโหดก็ไม่มา ตัวโหด อยากไม่มา อืมก็ยังกาก พูดเลย ตุ่ม เกือบ ไม่ตายตายแล้ว อยู่ไหนไอ้กากอยู่นะ ไอ้กากก็มันไง แทนที่หุ่นแทนที่มันจะอึดอะ แต่มันมากาก โอ้ ยมัน เราซ้อนมัน อีโอ๊ยเย็บตายแล้ว จุ๊บนี้แล้ว อย่านะหนู ไอ้หนูไอ้หนูชนะพี่ได้หรอก ถ่ายแป๊บเดียวแหละผมผมอยากถ่ายเดี๋ยวคลิปมันจะนะ ยาว เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นการอัปเกรดไปเรื่อยๆตุ่ม เอาเข้าไปหนู ทำให้ดีเถอะ ทำนะ เฮ้ย อย่า โอ้ย ตัวกากมา มันไม่สนุกเลยสไนแต่ก่อนเห็นสไนหลายตัว เออเออเกือบ อืมใช้ อาร์ พี จี ก็ได้ ต่อให้ใช้ อาร์ พี จี เลยก็บอกแล้วก็ชนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันโหดอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันโหด เราโหด เออเออยิงไม่ถูก เออเออ เออเออ What the fuck คะแนนแค่หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ชีวิตเดียวแล้วเอามา ต้องต่อให้ใช้ อาร์ พี จี เลยก็บอกเดียว อาร์ พี จี มันโหดเหรอไม่โหดเพราะว่ามันศัตรูมันกระหนกเราทันแต่เกือบ แต่มันมี มันเป็นยังไงล่ะ อุ้ยแต่ อาร์ พี จี อะตอนแต่มันก็มีระยะทางถูกอยู่ถ้าถูกจังๆก็ เราก็จะตายถ้าถูกไม่จัง คือว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมยิง What the fuck แล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ บาย